ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจค่ะ กับโครงการเพื่อสังคม โครงการครูอารยสยามนะคะ ที่มีเป้าหมายเพื่อสืบทอด และอนุรักษ์ภูมิปัญญาของผู้ที่มีความสามารถ ในสาขาวิชาชีพต่างๆนะคะ เอาไว้ไม่ให้สูญหายค่ะ พบกับนักธุรกิจจิตอาสา Life Connect ประธานโครงการครูอารยสยาม คุณโกวิทสุดเสียงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับผมโกวิสุทธิ์เสียงนะครับ นักธุรกิจจิตอาสาแบรนด์ Life Connect นะครับทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีและดูแลสุขภาพ แล้วก็คุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าครูอารยสยามเนี่ยนะครับ เป็นคำที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็มีคุณค่ามีความหมายอย่างยิ่งนะครับ สำหรับครูอารยสยามเนี่ย เราจะ เราจะดูจากที่ เรื่ององค์ความรู้นะครับเรื่องภูมิปัญญา พอพูดถึงเรื่องภูมิปัญญาเนี่ย คำคำนี้นะครับหลายคนอาจจะคิดว่า เราเคยได้ยินคำคำนี้บ่อยมากนะครับแต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถตีความคำว่าภูมิปัญญาได้นะครับ คำว่าภูมิปัญญาเนี่ยจริงๆก็คือหมายถึงว่าองค์ความรู้ความสามารถ ทักษะแล้วก็ อันอันเป็นของคนไทยนะครับที่เกิดสั่งสมจากประสบการณ์ผ่านกระบวนการเรียนรู้ เลือกสรรปรุงแต่งพัฒนาสืบทอดต่อกันมาเพื่อใช้แก้ปัญหา วิถีชีวิตของคนไทยนะครับให้สมดุลกับสภาพแวดล้อมและเหมาะสมกับยุคสมัยนะครับนี่นี่คือคำที่เป็นทางการแต่ว่า ถ้าลองดูจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนไทยเราเนี่ยเก่งมากนะครับสามารถ ประยุกต์ใช้สามารถคิดค้นภูมิปัญญาต่างๆขึ้นมามาใช้ในชีวิตวิถีชีวิตเราได้อย่างมากมายนะครับ ถ้าลองนึกถึงภูมิปัญญาไทย ถ้าถ้าลองให้ตอบสักหนึ่งครั้งมีใครนึกออกไหมครับว่าภูมิปัญญาไทยที่เรารู้จักคืออะไร อ่านะครับ อย่างเช่น อ่ายาสมุนไพรไทยอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยคือ การนวดแผนโบราณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราคิดค้นเราประยุกต์กันมาแล้วก็ พัฒนากันมาเพื่อให้เหมาะกับยุคกับสมัยอย่างมากมายนะครับแต่ว่า มันภูมิปัญญาที่ เราพูดถึงเนี่ย ของโครงการครูอารยสยามเนี่ย จะเป็นภูมิปัญญาที่ใช้พัฒนาคนนะครับใช้พัฒนา สังคมเศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับ เราก็ ต้องขอ อัญเชิญพระราชดำรัสนะครับของพระบาทสมเด็จ พระชนกาธิเบศรนะครับมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถมหาบพิตรนะครับ เรื่องการศึกษา เป็นเครื่องอันสำคัญในการพัฒนาความรู้ความคิดความประพฤติทัศนคติค่านิยมคุณคุณธรรม ของบุคคล เพื่อให้เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพมีประสิทธิภาพ เมื่อบ้านเมืองประกอบไปด้วย พลเมืองที่ดีมีคุณภาพและประสิทธิภาพการพัฒนาประเทศย่อม ทำให้ได้โดยสะดวกราบเลื่อนราบรื่นและผลที่แน่นอนและรวดเร็วนะครับ จากพระราชดำรัสตรงนี้นะครับโครงการครูอารยสยามเนี่ย ก็จะได้ขอสืบสานนะครับ นำเอาพระราชดำรัสตรงนี้มาประยุกต์แล้วก็ตั้งเป็นโครงการขึ้นมานะครับโดยโครงการครูอารยสยามเนี่ยนะครับ เราก็จะมีหน้าที่นะครับ สร้างคลังสมองภูมิปัญญาของไทยนะครับ คือเราจะทำอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับก็คือเราจะรวบรวมผู้ที่มีความสามารถนะครับผู้ทรงคุณวุฒิปราชญ์นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ ที่เป็นผู้ ที่อยู่ในวงการที่อยู่ในส่วนของภูมิปัญญาไทยนะครับจากนั้นแล้วเนี่ย เราก็จะเชิญท่านมานะครับเชิญมาพูดคุยเชิญมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ นำภูมิปัญญาไทยที่ได้เนี่ยนะครับ มาประยุกต์ใช้เข้ากับศาสตร์พระราชานะครับ แล้วก็จากหลังจากการรวบรวมแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะทำการเก็บบันทึกนะครับถอดบทเรียนจากภูมิปัญญาเหล่านั้นนะครับจากครูอารยสยามเพื่อเก็บบันทึกแล้วก็นำเป็นไปเป็นสื่อเผยแพร่นะครับ สุดท้ายแล้วเราก็ อาจจะมองหาคนที่มีส่วนร่วมในการถ่ายทอดนะครับอาจจะเป็นอา อาจจะเป็นทางด้านโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ความรู้นะครับ ช่วยเอาองค์ความรู้ที่ได้จากภูมิปัญญาไทยเนี่ย ช่วย สอนออกไปนะครับช่วยสืบทอดกันเอาไว้ไม่ให้สูญหายจากสังคมไทยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ในแง่ของ เรื่องวิชาการในแง่ของทฤษฎีวันนี้ที่ผมมาอธิบาย ในแง่ของครูอารยสยามเนี่ยนะครับ ก็อาจจะพอเห็นภาพได้ระดับหนึ่งนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับเรา มีท่านหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆผมอยากให้ท่านได้ ทุกท่านที่เข้ามาในที่นี้ได้รู้จักเป็นอย่างมากนะครับ ท่านผู้นี้ก็คือจะได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจาก โครงการครูอารยสยามของเรานะครับ เราพูดถึงตำบลหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ตำบลหนองสาหร่าย มีอยู่เก้าหมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด สามพันหกร้อย คนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านทำอาชีพการเกษตรนะครับ แล้วก็ค้าขายทั่วไปนะครับ ในปีสองห้าสี่ห้าเนี่ยนะครับชาวบ้านตำบลหนองสาหร่ายมีหนี้สินรวมกันทั้งสิ้นเนี่ย แปดสิบหกล้านบาทนะครับ เก้าหมู่บ้านเนี่ยนะครับแปดสิบหกล้านบาท แล้วก็มีดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายอยู่ประมาณปีละสิบล้านบาทนะครับ โทษนะครับ อ่า ต่อมานะครับ บุคคลที่ผมเชิญมาในวันนี้นะครับ ก็ได้เข้าไปร่วมพัฒนานะครับได้ใช้องค์ความรู้ต่างๆได้เข้าใช้ภูมิปัญญาต่างๆเข้าไปพัฒนาหมู่บ้านหนองสลายนะครับ จนปัจจุบันนี้นะครับ ได้ก่อตั้งธนาคารความดีนะครับปัจจุบันชุมชนตำบลหนองสาหร่ายเนี่ย มีสมาชิกทั้งหมด สามพันหกร้อย ท่านนะครับตอนนี้กลายเป็นมีเงินออมรวมกันประมาณสิบห้าล้านบาทแต่ตอนนี้นะน่าจะมากกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าชาวบ้านไม่มีหนี้นะครับมีเงินหมุนเวียนประมาณห้าสิบล้านบาทนะครับต่อปีนะครับ โดยที่ เดี๋ยวผมอยากจะให้ดูตัวอย่าง นะครับ นี่ ทีมทีมงานครับวิดีโอ ได้ไหมครับ โอเคนะครับ ก็คือสิ่งที่ท่านได้ทำนะครับก็คือท่านก็ได้ เป็นผู้นำชุมชนนะครับ ในการที่เป็น เป็นคนที่เป็นผู้นำที่นำชุมชนเนี่ย เรียนรู้นะครับแก้ปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นก็คือว่า เข้าไปศึกษาดูชีวิตของชุมชนชาวบ้านว่าเอ๊ะเกิดปัญหาอะไรทำไมชุมชนชาวบ้านถึงมีหนี้สิน ทำไมถึงมีปัญหาเรื่องการเงินนะครับทำไมถึงมีหนี้มากมายนะครับแล้วก็ปัญหาสังคมอื่นๆโทษนะครับ
แล้วต้องเนี่ย
มีแรงไหม
มี ดีไหมแม่
เออ มีแห้งหลาย มีศีลไหม
มีปานาติปาตาไอ้กินเหล้าเลิกแล้ว
เดี๋ยวรออนุมัตินะคะ
ครับเฮ้ยเดี๋ยว ใครอนุมัติ
ลุงเปียก
ใช่
ครับ
ขอบใจมาก
ครับ
อาหลอง
ใช่ครับขอบใจ
แม่น้อยป้าชื่นร้านชำและคนทั้งหมู่บ้านค่ะ
มติเป็นเอกฉันท์นะครับ
ที่ธนาคารความดีหนองสาหร่าย ความดีกู้เงินได้ หนึ่งในชุมชนที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสานต่ออยากรู้ว่าทำได้ยังไงคลิก
ครับ